おはようございますね。น้ำอุ่น先生です。 Tubkaew 幼稚園で日本語を教えていますね。今日は学校の文法を勉強しましょうね。今はウイルス、コロナウイルスがあるので、皆さん気をつけてくださいね。心配してね。皆さんやってみよう。マスクをつけてと手を洗いますね。สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเซนเซน้ำอุ่น ในกิจกรรมเสริมพิเศษภาษาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งวันนี้เซนเซก็จะยังอยู่ในเรื่องของโรงเรียนแสนสุขนั่นเองนะคะ วันนี้เซนเซจะมีประโยคอะไรมาสอนนะคะ ซึ่งเป็นประโยคง่ายๆมากเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆในระดับชั้นอนุบาลปีที่สองแล้วก็ปีที่สามนะคะ ต้องเคยได้ยินพี่ๆพูดแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ勉強しましょうね。一番目ね文法一番目ねประโยคแรกเลยนะคะ เราจะใช้คำว่าโอไฮโอเซนเซเด็กๆจะพูดประโยคนี้นะคะโอไฮโอแปลว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะเซนเซแปลว่าคุณอะไรเอ่ย คุณครูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเซนเซจะสอนประโยคประโยคแรกนะคะ และเด็กๆพูดพร้อมกับเซนเซเลยนะคะもう一回話しますね。せーの。おはよう先生เด็กๆก้มศีรษะลงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเงยหน้าขึ้นมาพูดนะคะもう一回話しますね。せーの。おはよう先生ประโยคนี้แปลว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณครูにばんめね。にばんめね。例えば先生と話していますね。おはよう園長อันนี้เป็นประโยคที่สองนะคะ โอไฮโอใช้คำเหมือนเดิมเลยค่ะ โอไฮโอ園長แปลว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผอนะคะ หรือผู้อำนวยการนะคะ เซนเซจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะคะもう一回話しますね。せーの。おはよう園長もう一回話しますねเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆพยายามเข้านะคะ ถ้าเด็กๆพยายาม เด็กๆฝึกฝน เด็กๆก็จะเก่งทุกคนทุกคนเลยนะคะもう一回話しますね。せーの。おはよう園長สวัสดีครับ สวัสดีค่ะผอ三番目ねประโยคที่สามนะคะ เซนเซจะพูดตัวอย่างให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะคะ せーのおはようみんなแปลว่าอะไรคะ แปลว่าสวัสดีทุกๆคนเลยอ่าเซนเซจะทำให้ดูก่อนนะคะ せーのโอไฮโยมินนะ โอไฮโยมินนะ แปลว่าสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะที่อยู่ในที่นี้นะคะ最後文法ね頑張ってくださいประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆจะก้มศีรษะทั้งหมด หนึ่งครั้งนะคะ ก้มลงแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นมาพูดนะคะ เซนเซจะทำตัวอย่างให้เป็นให้เด็กๆดูก่อนนะคะหนึ่งรอบนะคะ เซโน โอไฮโยโอไฮโย ง่ายมากเลยนะคะもう一回話しますねทำพร้อมกับเซนเซเลยนะคะ เซโน โอไฮโยโอไฮโย文法練習しましょうねแต่เซนเซจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะคะเซโน โอไฮโยเซนเซ เด็กๆก้มศีรษะลงก่อนนะคะแล้วค่อยถึงพูดออกมานะคะ โอไฮโย 園長 โอไฮโยมินนะ โอไฮโยโอไฮโยเด็กๆต้องก้มศีรษะลงก่อนแล้วถึงพูดนะคะ ทางด้านข้างของเซนะคะ ก็จะมีประโยคนะคะ เป็นทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาไทยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถฝึกให้ลูกๆได้เช่นเดียวกันนะคะもう一回練習しましょうねせーのโอไฮโยเซนเซสวัสดีค่ะคุณครู ประโยคที่สองนะคะ โอไฮโย 園長สวัสดีครับ สวัสดีค่ะผอนะคะ ประโยคที่สามนะคะ โอไฮโยมินนะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ประโยคที่สี่นะคะ ประโยคสุดท้ายแล้วค่ะ โอไฮโยโอไฮโยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับนะคะการสอนพูดทักทายนะคะ บุคลากรภายในโรงเรียนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูทุกท่านนะคะ ท่านผู้อำนวยการและก็ทุกๆคนที่อยู่โรงเรียนในโรงเรียนของเราเลยนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมฝึกฝนนะคะ เวลาอยู่ที่บ้านร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ ที่ให้ความใส่ใจและก็ให้ความดูแลเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ในการเรียนผ่านคลิปวิดีโอ on demand ของโรงเรียนอนุบาลทับแก้วของเรานะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเซนเซก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ今日はありがとうございましたね。さようなら。